อ่ะก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกด้วยวันนี้มี อ่ะรีโมทลูกค้า เป็นลูกค้าเก่าเนาะ ซื้อเครื่องสแกนไปนานแล้วแหละ อยากจะอัปเดตเวอร์ชั่น ตัวใหม่นะลูกค้าน่าจะส่งรหัส AnyDesk มาแล้ว ตัวเก่าก็สามารถอัพเวอร์ชั่นใหม่ได้นะเพื่อนๆที่มันเป็น Del ไฟล์นะ เดี๋ยวดูก่อนลูกค้าน่าจะส่งรหัส AnyDesk มาแล้ว จริงๆลูกค้าจะ เข้ามาที่ร้านนะผมก็เลยบอกว่า <laughs> พี่ไม่ต้องวิ่งมาหรอก อยู่ตั้งสระบุรีเสียค่าน้ำมันเปล่าๆใช้วิธีการติดตั้งออนไลน์ได้นะเพื่อนๆนะ ไม่ต้องวิ่งมาหาผมก็ได้มันบางทีมันก็ เสียเวลางานเราเปล่าๆถ้ามันมีเทคโนโลยีที่สามารถ ให้เราสะดวกสบายเราก็ใช้ วิธีการติดตั้งออนไลน์ได้นะเพื่อนๆนะ หรือถ้าท่านใดอยู่ใกล้ก็วิ่งมาก็ได้นะไม่เป็นไรแต่ว่าเห็นพี่เขาอยู่สระบุรีเสาให้สระบุรีก็ เข้ามาหน้าจอลูกค้าแล้ว ของลูกค้าเป็นเวอร์ชั่นเดี๋ยวดูเวอร์ชั่นเดิมของลูกค้าก่อน อืม เดี๋ยวนะ อ๋อลูกค้ามีสองเวอร์ชั่นนะสองศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งหกก็มี โอ้ลงหลายเวอร์ชั่นมากเลย เดี๋ยวนะดูสเปคคอมลูกค้าแป๊บหนึ่ง โอเค ไม่กินทรัพยากรเท่าไหร่ อ่ะก่อนอื่นก็ เดี๋ยวนะ รู้สึกอาจจะต้องมีถอนการติดตั้งตัวแอนตี้ไวรัสให้ลูกค้าก่อนนะเดี๋ยวนะ อ้าว อ๋อถึงว่าเดี๋ยวนะ ถึงว่าผม control ไม่ได้เดี๋ยวผมต้องติดตั้งตัวนี้ก่อน ถึงว่าผม control ไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ได้ กด install แล้วก็ใช้ออนไลน์มันเราจะไปเข้าไปสั่งงานไม่ได้นะเพื่อนๆนะ อ่ะเดี๋ยวกดยอมรับการเข้าเครื่องใหม่ เดี๋ยวรอลูกค้ากดยอมรับเข้าเครื่องก่อน อ่ะ โอเค ตัวนี้มันถึงจะ เข้าไป service ได้ ถ้าลูกค้าไม่ install มันจะจำกัด การเข้าถึงนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ต้อง delete ออก นี่เห็นไหมกดโอเคได้แล้ว เดี๋ยวนะ ตัวนี้ uninstall ไม่ได้เหรอ ต้อง ต้อง exit ออกก่อน uninstall อ่า ตัวไหนที่มันนอกเหนือจาก Defender ก็ลบทิ้งทิ้งไป โอเค มีตัวไหนอีก อืม เดี๋ยวดูก่อนว่าต้องลบตัวไหนออก อ่ะ ตัว Defender ตัวนี้ก็ ไปปิดตัว Defender ก่อนเพื่อนๆ อ่า มาตรงนี้ แล้วก็เอ่อ Windows Defender ตรงนี้ อ๋อ แสดงว่า Windows มันปิดอยู่ โอเค อ่ะ Defender ปิดอยู่ อ่ะ ตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่งมัน อ่ะ โอนไฟล์ ที่การโอนไฟล์ก็ ฝั่งด้านซ้ายมือนี้มันจะเป็น ฮาร์ดดิสก์ของเรานะเพื่อนๆ ฝั่งด้านนี้จะเป็นของลูกค้าที่เราจะโอนนะ ของเพื่อนสมาชิก ฝั่งด้านขวามือก็จะเป็น ไดรฟ์ของเพื่อนสมาชิกเนาะ เราเก็บ โปรแกรมไว้ไหน เราก็ไปดูที่ไดรฟ์ นั้นๆ เราเก็บไว้ของเราเก็บไว้ตรงนี้ ของเราเก็บไว้ตรงนี้ เราจะเอาไว้ไดรฟ์นี้ แล้วก็ใช้การอัปโหลดเข้าไป ก็รอ สักครู่ หนึ่ง ก็ถือว่าวิ่งเร็วอยู่นะ อ่ะเก้า อ่ะเก้าสิบแปด เปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อนๆ โอ้ใช้เวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะ สิบห้าหนึ่งหนึ่งตอนนี้สิบห้าสี่ ถ้าสี่หนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงพอดี <laughs> ประมาณสักยี่สิบเก้า เรียบร้อยเพื่อน ถ้าอินเทอร์เน็ตแรงๆนะ ถ้าคอมแรงๆก็แป๊บเดียวเพื่อนๆ อยู่ประมาณไม่เกินสิบนาทีหรอก แต่ตอนนี้เหมือนลูกค้าจะเอาคอมไปไว้ใกล้เราเตอร์นิดหนึ่ง อ่า เรียบร้อย อ่า ซอฟต์แวร์เราเก็บไว้ตรงนี้เพื่อนๆ ตรงนี้ มันจะอยู่ประมาณสัก สองกิกกว่า สองจุดห้าหก อ่า ตัวนี้แตกไฟล์ แป๊บหนึ่ง อ่ะ แตกไฟล์แล้วเพื่อนๆ เปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาเลย install เลย กด next ไปแล้วก็ใส่ password นะ ตัวนี้ก็ติดตั้งให้บ่อยแล้วเนาะ next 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 รอสักครู่ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ มีเวอร์ชั่นเก่านะ อยากจะอัปเดตเวอร์ชั่นก็ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะเพื่อนๆนะ เข้าไปสั่งซื้อที่ ดับเบิลยู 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 joeshop2 ดอทคอม ได้นะเพื่อนๆ ราคาก็สินค้าก็อยู่ในนั้นแหละ อ่ะตัวนี้ก็กด next ไป ยอมรับ กด next install รอสักครู่ อ่ะกด finish กด next อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้เป็น driver นะเพื่อนๆ อ่ะ finish อ่ะเสร็จสิ้น finish แล้วเราก็จะได้ไอคอนสองตัวนี้ อ่า ตัวนี้เราจะเปลี่ยนชื่อให้ลูกค้าก็ได้ เดี๋ยวนะ อ่า เรียบร้อย นะ เปิดซอฟต์แวร์เลย เดี๋ยว ลูกค้ามีรถลองไหม อ่ะเดี๋ยวถามลูกค้าก่อน ลูกค้ามีรถ test ไหม
ฮัลโหลครับ
เออ <laughs> อย่างนี้ค่อยเสียงชัดหน่อย เมื่อกี้ไลน์มันเสียงไม่ค่อยชัด
ครับเพราะมันมันมันใช้เหมือนไอ้ ของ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 ตัวปีสองพันยี่สิบไหมครับก็เคยใช้ของน้องอยู่ปีสองพันยี่สิบ
อ๋อ เคยเคยใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเค แต่ตัวนี้มันจะใหม่กว่าแค่นั้น อ่า ก็เข้าไปตรงนี้ก่อนอื่นเบื้องต้นเนาะ ตัวนี้เสียบรถแล้วใช่ไหมพี่
ครับครับ ครับครับเสียบลงนะครับ
เสียบรถ switch on แล้วเนาะ
ครับออนไว้แล้วครับ
อ่าตัวนี้ตัวนี้มัน connect Bluetooth อยู่ เราก็ติ๊กไปตรงสายเนาะ
อ่าครับ ยู เอสบีครับ
สายแล้ว แล้วก็อ่ะเสียบแล้วเหรอพี่มัน COM port มันไม่เจออะ
อ่าเสียบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้ายคันกันแป๊บนึงนะครับผม
ไม่ไม่ไม่เสียบมันมันมันมอง
เดี๋ยว
port ไม่ไม่เจออะ เสียบเสียบเสียบ
อ๋อ
ยู เอส บี กับคอมไหมยัง
เสียบเสียบแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
เสียบรูอื่นได้ไหมพี่
ขยับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับขยับ
ครับ
ลองเสียบดูก็ดีแม็กก็ได้
เดี๋ยว หรือว่า หรือว่า driver ลูกค้า เดี๋ยวนะ ผมเช็ค driver ก่อน อ่า เออ นี่ได้ยินแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเช็ค
ได้ไหมครับผม ครับ
driver เดี๋ยวผมเช็ค driver แป๊บหนึ่ง เพราะว่าตอนแรกมันมองไม่เห็น driver อ่า COM port สี่โอเค นี่ เมื่อกี้มันมองอ้าว โอเค COM port สี่เมื่อกี้มันมองไม่เห็น driver
ไอของเก่านี่เราลบทิ้งได้เลยใช่ไหมครับผม
ไม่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 ต้องลบหรอกพี่ เอาไว้เผื่อรถบางรุ่นมันยังคงต้องใช้เวอร์ชั่นเก่าอยู่ นึกภาพออกไหม
อ๋อ
เราสลับใช้ได้
อ๋ออ๋อครับ
ไม่จำเป็นต้องเออ
อ๋อ
เราสลับใช้ได้ไม่จำเป็นต้องลบ
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นรถบางรุ่น ปีตัวปีต่ำๆเอ่อบางฟังก์ชัน ถ้ามันซอฟต์แวร์ใหม่ไป มันก็จะเข้ารถรุ่นเก่าไม่ได้ เรา
อ๋ออ๋อครับครับ
อ่าใช่ เราเราสลับใช้ได้ อ่าเข้ามาเช็คอีกทีหนึ่งถ้ามันในกรณีที่มันเข้ารถไม่ได้นะพี่พี่มาเช็คตรงนี้ก่อน
ครับครับ
อ่าตอนแรกมันมันไม่ขึ้น COM port สี่ถูกไหม
ครับครับครับใช่ครับ
อ่าพอวันนี้ผมพยายามให้พี่เปลี่ยน เปลี่ยนสายหรือว่า test สาย ยู เอส บี รูอื่นอ่ามันขึ้นมาแล้วนี่แหละพอเรากด test แล้วมันโค้ด test โอเค
ครับครับ
แค่อ่าพอ test โอเคปุ๊บกดโอเคได้เลย
ครับ
ตัวนี้เป็น D-Max เหรอพี่
ดีแม็กครับอีซู
Isuzu D-Max เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องลองก่อนว่า D-Max Isuzu อ่า D-Max ปีสองพันสิบใช่ไหมพี่
สองพันสิบ ครับ
อ่ามันตัวนี้มันเป็นเครื่องอะไรพี่
เครื่อง common rail แล้วครับเนี่ย
เหรอ switch on เฉยๆก็ได้นะพี่ตัวนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมมัน ดีเซล เออเออเดี๋ยวผมดูเข้าตัวนี้ อืม มันเหมือนตัวมัลติเพล็กเหรอ พี่ไอดูดูดูหัวปลั๊กให้หน่อยมีสายล้มหรือว่ามีสายยุบเข้าไปไหม
ครับครับครับแป๊บนึงครับ
ไอตรงตรงหัวหัวหัว OBD II
ครับผม
มันเหมือนมันสื่อสารกล่องไม่เจอ มันสื่อสาร
อื ม มีมีมีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มันมันยุบมันหลุบมันเอ็น
มันยุบมันมันยุบเข้าไปครับผม
อ๋อ <laughs> ถึงว่าเออพี่เอาครีมดึงดึงขึ้นมา
ได้ได้ครับแป๊บนึงนะครับผมจะเอาครีมดึงขึ้นแป๊บ
อ่าถ้าถ้าให้ดีนะพี่ถอดหัวถอดหัวมันเป็นไหมแล้วเอาซิลิโคนน่ะ เอาซิลิโคนน่ะอุดเข้าไปเลยซิลิโคนร้อนหรือว่าซิลิโคนอะไรก็ได้ที่เป็นซิลิโคนนิ่มๆอ่ะ ถ้าปลั๊กมันหลุบเข้าไปบ่อยๆอ่ะใช้วิธีการแบบนี้ได้
ครับครับ
ครับพี่
ลองดูครับผมเรียบร้อย
อ่าโอเค ถ้ามันยุบบ่อยๆก็ใช้ซิลิโคนนะพี่ถอดน็อตสองตัวแล้วซิลิโคนอุดเข้าไปเลย อ่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมขอ
ครับ
switch on เรียบร้อยเนาะ อ่าเห็นไหม
อ่ามาแล้ว
นะ <laughs> นั่นแหละมันเอ่อสาเหตุ
ครับ
อ่า มันไม่ได้มีโค้ดอะไรใช่ไหม
ครับคันนี้ไม่มีโค้ดอะไร
โอเค เออเออโอเค เข้าได้แล้วถ้าอย่างนี้เข้าได้แล้วพี่ แปดสิบโอเค อ่า ไปลอง Camry ดิพี่ อ่าถ้าตัวนี้เข้าได้แล้ว
อ่าครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮัลโหล
อ่าอ่าครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผม auto scan เดี๋ยวผมเข้าตรงรุ่น แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เมื่อกี้เราเข้าแบบ auto scan เอ่อถ้าจะถ้า
อ๋อมันเข้าเข้ามันเข้าตรงไหนครับ auto scan
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงพี่
อ๋อมันมันเราไม่ต้องพิมพ์รุ่นใช่ไหมครับมันจะบอกมันจะอ๋ออ๋อ
ใช่ คือในกรณีที่เราเราเข้าตรงรุ่นหรือว่าในเนี้ยมันไม่มีรุ่นในนี้ เราก็มาใช้วิธีเนี่ย ตัว generic OBD two ตัวเนี้ยพี่
อ๋ อ ครับครับครับ
อ่า ตัว
อืม
อยู่อยู่ตรงนี้ ตัวนี้เข้าได้เลย อ่ะแล้วนี้เราเข้าตรงรุ่น
ครับครับ
D-Max ปีสองพันสิบใช่ไหมพี่
ครับครับสองพันสิบครับ
อ่าปีสองพันสิบอ่าเราลองสักปีสองพันเก้าเอ่อสองพันเก้าดูก็ได้ดีเซล หรือว่าจะเข้าตรงรุ่นก็ได้นะ อ่า เข้าได้แล้วพี่
อ่าครับครับ
เข้าได้เหมือนกัน โอ้ อ๋อ มันมี อ๋อ ฟังก์ชันนี้มันสั่ง สั่ง test ได้ ถ้าเราเข้า เห็นไหม ถ้าเราเข้าแบบ
อ่าครับ
ถ้าเราเข้าแบบ ไอ้แบบเนี้ยมันจะไม่มีฟังก์ชัน active นึกภาพออกไหม
ครับ
เนี่ย
อ่า
ถ้าเราเข้าแบบเนี้ยมันจะไม่มีฟังก์ชัน active เนี่ย มันจะมีแค่อ่านโค้ดลบโค้ดแล้วก็ดูค่า Data Stream
ครับ
อ่า แต่ว่าในกรณีที่มันไม่มีรุ่นไม่มีอะไรในนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มี Active
อ่าครับครับ
อ่าตัวตัวนี้ก็เป็นโมเดลรถเฉยๆ อ่านลบดูค่า Data Frame Rate อะไรประมาณนี้
ครับ
อ่า แต่ว่าถ้าเราเข้าตรงรุ่น อ่า ตรงรุ่นนี่ อ่ะ D-Max ปีสองพันสิบก็ได้ ดีเซล เอ่อ ตัวนี้เข้าตัวนี้ได้เลย อ่า ถ้าไม่ได้ก็ลองเข้าตรงข้างล่าง นี่มันจะ มันจะถึงจะมีฟังก์ชัน Active
อ่า
นะฮะ มีฟังก์ชันมีสั่งตัดหัวขีดได้ด้วยนี่ หนึ่ง สองสามสี่
ครับครับ
สตาร์ท ดูสิพี่ เออมันดูได้หัวเดียวแปลกอะของพี่อะมันต้องลงหรือเปล่าพี่
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เห็นไหม
ครับครับ
เออ มัน มัน มันเหมือน มัน มันไม่ได้ลงหรือเปล่าหรืออะไรไม่แน่ใจ เนี่ยของพี่มันดูได้หัวเดียว <laughs> หัวสี่ เนี่ย ศูนย์ก็ถือว่าดีอยู่ โดยปกติมันต้องดูมันต้องไม่แน่ใจว่ามันสายอะไรมันหลุดหรือว่าอะไรมันมีปัญหาหรือเปล่า แต่ว่ามันดูมันดูได้สูบสี่ของพี่นะ
อืม อ่าครับ
เออ แปลกฮะ นี่มันเข้ามาฟังก์ชันนี้แล้วก็มาหา ตรงนี้แหละที่มันเขียนว่า cylinder นี่แหละ
อ่าครับ
แล้วก็ double click ให้มันมาอยู่ฝั่งนี้
ครับ
แล้วก็เราจะดูแบบ light mode หรือว่าแบบกราฟ ดูแบบกราฟสิ เออ ของพี่แปลกแฮะ มันดูได้ เออ คันนี้มันดูได้ตัวนี้ เอ่อ balance test balance test injection อ่ะ ตัวนี้ก็สั่งตัดหัวฉีดได้
ครับ
อ่ะ ไปลอง Camry ไหม
ได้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 ครับผม
อ่าอ่าลอง Camry ขอลอง test Camry หน่อย ไฮบริด ปีสองพันเท่าไหร่นะ สองพัน
ปีสองพันสิบเอ็ดครับผม
สองพันสิบเอ็ดใช่ไหม Camry สองพันสิบเอ็ด อ่ะ ขอลอง test Camry หน่อย
ผมเสียบแป๊บนึงผมเสียบก่อนอ่าครับ
ตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์อะไรไม่รู้พี่ switch on แล้วเนาะ
ไฮไฮบริดไฮบริดครับผม switch on แล้วครับ
อ่า รหัสเครื่องยนต์มันอะไรไม่รู้พี่ เดี๋ยวผมขอสแกนด่วนดูก่อน เข้าได้ไหมอ่าเข้าได้เหมือนกันนี่พี่
ครับครับ
เข้าได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ มันเป็นรหัสตัวไหนวะ Camry ตัวนี้ อืม เข้าแบบนี้ได้ อ่ะ ไปเข้าตรงรุ่นดูสิ เข้าตรงรุ่นก็โตโยต้า สแกนด่วนก็เจอนะคันนี้ โตโยต้า เอ่อ Camry สองพันสิบเอ็ด
ปีสิบเอ็ด
สองพันสิบเอ็ดเนาะ
ครับผมครับ
อ่า มัน มันได้สองตัว แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นโมเดลไหน อ่ะ ลอง ลองโมเดลนี้ก็ได้ อ่ะ ไม่ได้ มันต้อง มันต้องใช้โมเดลนี้ ต้องใช้โมเดลนี้ เอ่อ เครื่องยนต์ ตัว ตัวนี้มันเป็นตัวไหนพี่ เนี่ย รหัส
น่าจะสองสอง เอ แซ ครับผม
สอง สอง สองเอแซด
ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้เนาะ สองจุดสี่
ครับผม
มันมีสองตัวไม่แน่ใจนะพี่ พี่ลองเข้าทีละตัวดูเนาะ เอฟอีไม่แน่ใจว่าเป็น
ครับ
เอฟ อี หรือว่าตัว อ่ะ ลอง เอฟ อี ดูก่อน เข้าเครื่องยนต์ มัน fail เดี๋ยวนะ เข้าแบบนี้ทำไมไม่เจอวะ ตัวไฮบริด อ๋ออ๋อเดี๋ยวลองเข้าระบบอื่นดูสิ อ่ะ เข้าระบบเบรกดูสิ เบรกดูสิ เข้าได้ไหม เอ๊ะแต่ผมเห็นเมื่อกี้พี่ของพี่มี Text Stream อยู่ใช่ไหมพี่อ๋อ เข้าเบรกเข้าได้เฉยเลยพี่ <laughs> เออ
อ่า เอเอ
เออ โอ้รถคันนี้ทำอะไรพี่เยอะแยะเลย คือแต่ว่ามัน
อ๋อไอตอนแรกปั๊ม เอ บี เอส มันเสียครับ
อ๋อ ยังไม่ได้เคลียร์ใช่ไหม
ครับครับ
รู้สึกมันจะเข้าระบบก็คือสรุปตัวนี้นะพี่นะ
ครับ
ตัวเนี้ย ถ้าเราเข้าระบบเครื่องยนต์ให้ให้มาเข้าตรงนี้ เออแปลกแฮะเข้าระบบเครื่องยนต์ให้มาเข้าตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าเป็น
ครับ
เอ บี เอส Airbag เอ บี เอส เอ่อเดี๋ยวนะ อ๋อ มันเหมือน แต่ถ้า Airbag เอ บี เอส เนี่ย เข้าเข้าเข้าตรงรุ่นได้เลยพี่ นี่ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด ใช่ไหมเบรกใช่ไหม เบรกเข้าเข้าเข้าตรงได้เลย
ครับผม
เออ แต่ว่าเครื่องยนต์ให้ให้มาใช้ในก็เข้าได้เหมือนกัน เออ ผมก็ยัง หรือไม่แน่ใจว่าเราเลือกเครื่องยนต์ถูกไหม ก็น่าจะถูกนะ
เดี๋ยวนะสอง เอ แซ นะครับผม
เออ สอง เอ แซ นี่ก็ถูก แต่ว่ามันเข้าระบบเบรกได้
ครับ
แต่เครื่อง แต่เครื่องยนต์
ใช่ครับ
เออ แต่เครื่องยนต์ต้องสแกนนี่เห็นไหม
ครับครับเดี๋ยว
เออมันมีสั่ง test มี reset ด้วย ไอ้ adjust ตัวนี้จะเคลียร์ไหม
ครับ เคลียร์ครับผมเคลียร์
อ๋อ เคลียร์นะ อ่า เดี๋ยวผมลบให้ อ่า
อ่า
no no fault code แล้ว โอเค ตัวอื่นๆมีอะไรไหม
ไม่มีครับผม
อ๋อ ไม่มีเนาะ รหัสเครื่องยนต์ไม่ได้ขึ้นอะไรเนาะ แต่เข้าเครื่องยนต์ก็เข้าตรงนี้ได้เลยพี่
ครับ
เนี่ย อิน นี่เข้าได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ระบบเบรกก็เข้าตรงแค่นั้นเอง
ครับครับ
อ่า เดี๋ยวนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค ได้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  โอเคเนาะ ลองเล่นดูครับพี่เวอร์ชันใหม่ผมว่าเล่นง่ายอยู่
ครับ
เล่นง่ายกว่าตอนปี
ครับครับผม
แล้วแล้วก็สำหรับ อ่า ถ้าพี่จะสลับมาใช้นะ แจ้งนิดนึง
ครับ
ถ้าพี่จะมาสลับมาใช้ อ่า ปีต่ำๆนะ ถ้ามันเป็นรถ เช่น อ่ ไททัน ไททันปี สองพันแปด เนี่ย บางทีมันจะไม่มีฟังก์ชัน Learning พี่ต้องเวอร์ชันใหม่มันจะไม่มี Learning พี่ต้องมาใช้เวอร์ชันสักปี สองพันสิบห้า เวลาใช้งานก็คือเข้าไป
ครับ
สลับถ้าสลับใช้งานนะ Multiplex ตัวเดียวกัน แต่ว่าซอฟต์แวร์คนละเวอร์ชันเนี่ยให้มาเข้า มันเปิดได้ไหม โดยปกติมันเปิดได้ไหมพี่ หรือว่ามันต้องรอ
มัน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 ต้องรอครับผม
อ๋อ มันเพราะว่าคอมเราสเปคช้า
ครับ
โอเค ก็คือเข้าเข้าไปอัปเดตเฟิร์มแวร์เหมือนผมทำให้พี่ดูอะจำได้ไหม
อ่า
เออ แค่นั้นเอง
อ่าจำจำได้ครับผม
เออ โอเค โอเคเนาะพี่เนาะ เรียบร้อยเนาะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ครับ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 พี่ อ่ะ ก็เรียบร้อยนะ ลูกค้าก็เคยใช้งานอยู่แล้วละ เวอร์ชันเก่าก็ อัปเดตเวอร์ชันใหม่ให้ลูกค้านะ ตัวนี้ก็ออกจาก ซอฟต์แวร์ อ่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการติดตั้งซอฟต์แวร์ออนไลน์นะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านใดสนใจอยู่ใกล้ไกล ถ้ามันไกลมากก็อาจจะไม่ต้องวิ่งมาหรอกเพื่อนๆก็อาศัย โอนไฟล์แล้วก็ติดตั้งออนไลน์ให้ได้นะเพื่อนๆนะ อ่ะแล้วก็ test การใช้งานว่ามันใช้งานได้ก็โอเคละ อ่ะเพื่อนๆมีประสบการณ์ด้านการใช้งานอยู่ ก็เพื่อนรู้สึกเพื่อนสมาชิกซื้อไปหลายปีแล้วแหละ เพิ่งจะมาอัพเฟิร์มเอ่ออัปเดตซอฟต์แวร์ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ร้านโจช็อปด้วย คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.